Hello, my name is ญารินดา ชมภูนุช ค่ะ วันนี้หนูจะมาประดิษฐ์พัดด้วยกล่องนม เราไปชมกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง เอากรรไกรมาตัดให้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนที่สองเราเอา เรา เอาปากกามาวาดให้เป็นหัวใจ ขั้น ขั้นตอนต่อไป เอากล่องนมมาตัดให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ นำไม้ไอติมมาแปะกล่องนมโดยใช้ปืนกาว ขั้นตอนนี้ต้อง ให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะ กล่องนมหลายๆอัน มาประกอบกันให้เป็นรูปพัด เสร็จแล้วค่ะ